ก็จะมีเรื่องราวเมื่อวานนะครับ ที่เรานั่งกินอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ ว่ากรมทางหลวงได้มาเมื่อวานนะครับ บอกว่าให้ทุบทิ้ง เพราะว่า มันยังไงกันเนาะพอฟังแล้วมันหดหู่ใจเนาะเพราะว่า กรมทางหลวงมาว่าจะให้ทุบกันอย่างเดียวเนาะที่พี่จิมมี่นั่งกันตรงนี้ปูนที่เราเห็นหน้าบ้าน ร้านช่างพงเนี่ยแหละครับก็ที่เขาให้ทุบทิ้ง เพราะว่าที่เราเทเนี่ยเพราะว่าบางที คนมาเที่ยวเวลาเขาเดินปุ๊บหน้าฝนอะไรแฉะเนี่ยดินมันติดรองเท้าแล้วครับ ต้องเข้า เดินเข้าไปในรถเนี่ย ดินอ่ะมันหนาขึ้นติด รองเท้าเป็นแบบ หนาเป็นเกือบนิ้ว2 นิ้วเนาะมันติดแบบเป็นแผ่นๆเลยเนาะถ้าเราเทเนี่ยปุ๊บว่าน่าจะเห็นใจเราหน่อยเนาะนะน่าจะช่วยเหลือประชาชนอะไรมั่งๆนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับ ก็จะให้ทุบอย่างเดียวเนาะ ถ้าคุณจะทำถนนเมื่อไหร่เขาก็รื้อได้นะครับ คุณเกิดนะหมอหนุ่มน่ารักครับสวัสดีครับ คุณไทยพิกเซลครับ เริ่มหลงรักหมอหนุ่มแล้วครับผมคุณสุพจน์มีคนคอยจ้องนะครับใช่ครับ คุณ ออเรียนนะครับคราวหน้าทำอะไรไม่ต้องถ่ายครับ ผมคุณเจี๊ยบกิมิแกชอบทำก่อนที่จะคิดเสมอครับ คุณนิต้านะครับคุณใจรูๆครับนิต้าครับ ทุกคนร่วมทำบุญครับ ผมคุณสุพจน์นะครับ ไม่คิดแบบเราเนาะหมอหนุ่มครับ ผมเนี่ยแหละครับ ตอนที่ เนี่ยครับหน้าร้านพี่พงษ์เนี่ยครับเวลา เนี่ยครับเห็นไหมเวลาน้ำมันแฉะแบบเงี้ย เราก็จะเปิดดินนะครับ แล้วก็หน้าฝนนี่รับรองว่าเดินปุ๊บมันก็จะจมดินเลยนะครับ แต่ทำไมเนาะกรมทางหลวงไม่เห็นใจ ประชาชนบ้างเนาะเนี่ยแหละครับ ขนาดเทปูนแล้วมันน่าจะดีขึ้นเนาะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่า เขาต้องให้ทุบนะครับ ที่เสื้อเขียวยืนอยู่นะครับ กับโต๊ะที่วางเขาบอกต้องทุบทิ้งครับ ต้องทุบทิ้ง เราก็เสียใจเนาะพี่พงษ์ต้องหาเงิน ขายมาม่าขายกาแฟ ขายน้ำก็ได้กำไรไม่กี่บาทเนาะเพื่อจะหาเงินค่าเทอมให้มาต่อยกับลูกชายตัวเล็กๆอีกคนเพื่อซื้อ ชุดนักเรียนนะครับ เพราะว่าจะเปิดเทอมเพราะว่า มาต่อยก็จบม.3 นะ พ่อแม่ก็คือพี่พงษ์ช่างพงษ์แล้วก็แม่มาต่อยต้องหาค่าเทอมมาแต่เช้าแม่มาต่อยกับพี่พงษ์นี่หมอหนุ่มเห็นมาตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะทำนู่นทำนี่กว่าจะกลับก็เกือบมึนเนาะไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กันตรงนี้นะครับเนี่ยความลำบากของ พี่พงษ์ช่างพงษ์หรือแม่มาต่อยเนาะเนี่ยที่ต้องเลี้ยงลูก2 คนนะตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็ หน่วยงานรัฐน่าจะเห็นใจเขาหน่อยเนาะเพราะว่าต้องหาค่าเทอมมาจ่ายให้ลูกน้อยเรียนเขาก็เสียภาษีเนาะว่า ซื้อของมาขายโต๊ะที่นั่งกันอยู่นะครับเนี่ยที่เราเห็นเขานั่งโต๊ะกันอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องถูกทุบนะครับ เพราะว่า เราก็ต้อง ทำตามกฎนะแต่ว่าน่าจะเห็นใจเนาะขนาดเขาขยายถนนกรมทางหลวงมาเราก็ขยับให้เข้าแล้วเนาะแต่ว่าเวลาฝนมันตกหรือมันแฉะเนี่ยนะครับ ดินน่ะที่เราเห็นเนี่ยที่เปียกๆนะครับ มันก็จะติดรองเท้าแล้วคนที่มาเที่ยวมันก็จะเปิด มันทำให้เสื้อผ้าทุกอย่าง รองเท้ากางเกงมันดีดไปหมดแล้วครับมัน มันเสียดายนะครับว่าหนึ่งทำไมเนาะพูดคุยกันน่าจะสงสารกันบ้างเนาะครับแม่มาต่อยก็มาตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับก็ตอนเย็นนะครับทุกอย่างครับมันน่าจะพูดคุยกันได้เนาะประลมประลองหรือว่า ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนาะก็ หมอหนุ่มก็เสียใจนะน้ำตาตกเลยส่วนเมื่อวานก็ เกิดเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้เนาะโควิดอะไรเยอะแยะมากมายเราก็แค่ย่านหนิงก็แค่ถามไถ่กันเนาะ ดันตอบมาแบบว่า พูดจาไม่โสภาสถาพรเลยนะครับคุณสุพจน์ครับ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เนาะหมอหนุ่มคุณเจี๊ยบ ก็เผอิญว่านักข่าวช่องใหญ่นะครับเขาก็เดินมาถ่ายอะไรทั่วไปครับปู่วิจิตรนาคราชแม่สรพีเขาก็เดินไป พอเขาเดินกลับมานะครับย่าหนิงก็พูดเพราะนะครับไพเราะนะครับ คุณมาจากพื้นที่สีแดงไหมคะคุณได้กักตัวหรือว่าได้ไปหา ผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นหรือเปล่าคะเขาก็ หันกลับมาทันควันนะครับว่าคุณไม่ใช่หมออย่ามาพูด ครับผม ครับ นั่นแหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทำให้ โลกโซเชียลได้ดู ได้เห็นแล้วนะครับว่าช่องย่าหนิงกับช่องหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มสายดีด ต่อไปก็มีช่องหมอหนุ่ม สายเที่ยวแล้วก็ช่องหมอหนุ่มสายดีดนะครับ เสียใจมากๆเลยครับว่าย่าหนิงถามไปแล้วว่าคุณมาจากพื้นที่สีแดงหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำนองว่าไปรายงานตัวอะไรที่บ้านผู้ใหญ่นิ่มหรืออะไรประมาณนี้ครับหันมานักข่าวหันมากลับมาว่า คุณไม่ใช่หมอ อย่ามาพูดโอ้โหคำนี้มันเจ็บทรวงใจในหัวใจและตะตุ่ม เข่าทรุดเลยนะครับคำนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นโควิดสักคนหนึ่งนะครับนักข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะทำให้ตายยกลังนะครับนั่นแหละครับเพียงคนคนเดียวจะตายยกลังได้นะครับนะครับทำให้พวกผมกลัวนะครับ คุณเจี๊ยบนะครับช่องหมอหนุ่มเก่งค่ะเปิดให้คนคิดไม่ปิดกั้นใช่ครับคุณสุพจน์แสนสุนนท์นะครับบ้านผมทำยันถนนเนาะ และไม่เป็นไรนะครับหมอหนุ่มคุณ แก้วพานะครับคุณหมอหนุ่มเป็นคนดีรู้จักมาเลยค่ะคุณ KAEWPHA หมอหนุ่มอ่านภาษาอังกฤษตาไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าขออภัยด้วยครับถ้าอ่านผิดพลาดประการใดนะครับคุณสุพจน์ครับแสนสุนนท์นะครับ พวกใครพวกมันเนาะโอ้ก็พวกใครก็น่าจะเห็นใจกันเนาะเพราะแม่มาต่อยกับช่างพงก็ตั้งตาหาเงิน หาค่าเทอมมาจ่ายให้กับรัฐบาลแล้วก็ หาเงินหาทองเพื่อหาค่าเทอมมาให้ลูกน้อย2คนเพื่อจะไปจ่ายเงินให้กับโรงเรียนนะครับก็โรงเรียนก็คือใครครับโรงเรียนก็คือรัฐบาลใช่ไหมครับรัฐบาลน่าจะเห็นใจนะแต่หาเงินหาทองเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้กับ หน่วยงานราชการนะครับไม่ใช่หาเงินไปเพื่อใครนะครับเพื่อหาเงินเอาเงินมาจ่ายค่าหนังสือค่าชุดนักเรียนค่าเทอมนะครับก็ขอให้รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการ หยุดคิดกันบ้างนะครับว่า เราไม่ได้ปักหลักอยู่ตรงนี้ชั่วพันปีร้อยปีนะครับเพราะว่าเราอยู่ก็ไม่เกิน100 ปีเราก็ต้องจากกันแล้วนะครับนั่นแหละครับก็น่าจะปรับความเข้าใจเราไม่ได้มาอยู่ถึง100 ปีนะครับนั่นแหละครับเพราะว่าเขาก็ต้องหาเลี้ยงลูกน้อยเพื่อหาค่าเทอมค่าชุดนักเรียนค่าหนังสือ แล้วก็ค่ากินค่าอยู่นะครับเพื่อให้เด็กไปโรงเรียนเพื่อได้เรียนหนังสือเป็นภาษาไทยของเรานี่นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเด็กไม่มีตังไปเรียนหนังสือเขาก็จะพูดภาษา อังกฤษ <laughs> ภาษาอะไรกันไม่ได้เพราะเขาต้องเรียน ภาษานะครับแต่ว่าเราก็ต้องเราพูดไทยได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้คำว่ากอไก่ขอไข่ถ้าเด็กไม่ได้เรียนเขาจะ ไม่สามารถเขียนกอไก่ขอไข่ขอควายยันฮอนกฮูกได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีอาจารย์คุณครูสอนที่โรงเรียนแล้วเขาไปโรงเรียนแล้วเขาก็ต้องเสียตังค์นะครับไม่ใช่ว่า รัฐบาลจะออกให้ทั้งหมดนะครับนั่นนะครับเพราะว่าบางส่วนประชาชนก็ต้องหาตังค์ไปเสียค่าเทอมค่าหนังสือค่าชุดนักเรียนนะครับก็ต้องเห็นใจมากนะครับครับผม คุณสายใจนะครับ ครับ เอาเลยครับนู่นนะครับ ครับตังเลยนู่น ครับสวัสดีคุณไทยพิกเซลครับ คุณสุพจน์นะครับคุณสุพจน์ แสนสุขนะครับครับ
แต่งตัวใส่บาตร
เดี๋ยว ช่วย
แต่งตามสี ตอนนี้พี่เสือจะแต่งตัวเป็นโทนสีทุกวัน เมื่อวานก็ชมพู เดี๋ยวต่อไปอาจจะเห็นผมสีเขียวด้วย
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับ ครับ นี่คือร้านแม่มาต่อยเนาะ คุณไทยพิกเซลหมอหนุ่มเห็นใจแล้วเข้าใจถึงปัญหาใช่ครับต้องมาอยู่ต้องมาดูแล้วก็มาเห็นจริงๆครับว่าจะรู้ปัญหาอะไรเกิดยังไงเขาอยากให้ผู้ใหญ่เข้ามาดู ลงมาจริงๆนะครับมันจะได้เห็นปัญหานะครับถ้าที่นี่จะมันเป็นยังไงนะครับถ้าเราได้ ได้เห็นสภาพจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณดูแต่ในโลกโซเชียลนะครับคุณต้องเข้ามาลงพื้นที่จริงๆไม่งั้นหมอหนุ่มจะอยู่ถึง8 เดือนเลยครับก็ผมเห็นความเป็นอยู่แล้วก็เห็นว่า ชาวบ้านอยู่ยังไงแล้วก็ได้เห็นจริงๆได้ดูได้รู้ได้เห็นจริงๆครับหมอหนุ่มก็เลย คิดว่าหมอหนุ่มเกิดมา 44 ปีคุ้มกับชีวิตที่เข้ามาอยู่ที่นี่8 เดือนนะครับหมอหนุ่มไปหลายประเทศหมอหนุ่มไปหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย ออกนอกประเทศนู่นนี่นั่นผมคิดว่าผมอยู่ที่นี่ผมได้อะไรมากกว่าที่ผมไปต่างประเทศ ได้มากกว่าผมไปทั่วประเทศไทยเพราะว่าอยู่ที่นี่มา8 เดือนแล้วผมรู้สึกว่าผมคุ้มกับชีวิตของผมที่อยู่ที่นี่ได้รู้ได้ดูได้เห็นหลายๆอย่างนะครับมันไม่เหมือนหนังในละครนะครับมันเป็นหนังเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่ผมจะจดจำไปชั่วชีวิตชั่วกาลนานนะครับว่าครั้งหนึ่งแล้วผมได้มากกอกและ ที่นี่นะครับได้มาอยู่ตรงบ้านลุงพลป้าแตนแล้วก็เห็นหลายๆคนหลายๆช่องพี่จิมมี่ว่าป้าคำใสว่าจะเป็นแต่ว่าไปแม่ต่อยช่างพง เดี๋ยวจะเป็นหนูนานาเซรีน่าหรือจะเป็นช่อง ใหญ่ๆ ในโพธิชาแนล หรือจันหอมหือก๊อกก๊อกนิวหรือแม่นุ่นอะไรที่มีช่องเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เอ่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นจีซอนหรือจะเป็น พี่เบาหอมทีซีหรือจะเป็นช่องต่างๆนานาหรือว่าช่องหมอหนุ่มเองก็ได้ดูได้รู้ได้เห็นช่องหมอหนุ่มสายดีหรือช่องหมอหนุ่มพาเที่ยวต่อไปนะครับก็เนี่ยแหละครับที่เราได้ดูได้เห็นในพี่ช่างจันหอมแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่ช่องบ่าวนุหรือว่าจะเป็น ใครต่อใครนะครับในนกยุงหรือว่าพี่เสือหรือว่าป้าสาหรือว่าพี่กิหรือว่าน้องนิวอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นย่านหนิงนะครับที่มีหลายๆช่องนะก็ว่าจะเป็นลุงแหวงหรือจะเป็นลุงหว่างหรือว่า อีกมีหลายช่องมากมายครับแม่บิงแม่เบนก็จะเป็นยาจำลองหรือเยอะแยะมากมายมีหลายช่องที่ผมไม่เอ่ยติดเนิบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเป็นแดกเดอร์ จีเจน้อยนะครับเจน้อย พี่เจแอดเจเอสน้อยเนี่ยครับแดกเดอร์แล้วก็ว่าเป็นพี่เหน่งหรือว่าเป็นพี่เมเดสตอรี่อะไรมีช่องเยอะแยะมากมายนะครับพี่อ๋อดีเอลวายรัชนีงานผ้านุ่มนิ่มหรือส้มแบ้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่หมอหนุ่มไม่ได้เอ่ยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้เรียนรู้ที่นี่แล้วก็ได้ดูได้เห็นและได้สัมผัสมันเป็นเรื่องจริงนะครับถ้าคุณมาเที่ยวกกอกแล้วคุณเคยดูนะครับนี่คือภูเขาภูหลวงเป็นยังไงได้เราได้เทปูนเราได้ ทำวัดได้สำเร็จนะครับเพราะว่าลุงพลอานิสงส์จากลุงพลป้าแตนนะครับ ถ้าเราอีก100 ปีข้างหน้าลูกหลานได้ดูได้รู้ได้เห็นว่าทำไมวัดภูหลวงถึง มีศาลาขึ้นมาเทปูนขึ้นมานู่นนี่เป็นเพราะอะไรเขาดูเรื่องราวจาก YouTube เก่าๆนะครับเขาจะรู้ได้เห็นว่าเรื่องราวเก่าๆมันมีเหตุการณ์อะไรกว่าจะเป็นวัดได้กว่าจะเทปูนได้กว่าจะ เป็น สิ่งที่มนุษย์เข้ามากราบไหว้ได้เนี่ยครับเนี่ยแหละครับมันเกิดจากอานิสงส์ของทุกคนนะครับเนี่ยแหละครับ วัดภูหลวงที่เกิดขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าทุกคนนะครับครับผมคุณสายใจนะครับ คุณสายใจมาทนนะครับ ครับผม สายใจมาทนนะครับ คุณสายใจมาทนนะครับใช้หินคลุกโรยสิคะแก้ปัญหาได้หินคลุกก้อนใหญ่ๆก็ได้ใช้ได้ถ้าน้ำฝนตกมันก็จะไหลผ่าน ไม่ได้ก็จะเกิดน้ำขังคนอื่นก็จะแฉะเหมือนกันอย่าเห็นแก่ตัวครับผมคุณสมพิษนะครับเขาแนะนำและขออนุญาตก่อนวางท่อทำตามคำแนะนำอย่าไปเล่นกับเขาไม่หาประเด็นใหม่แล้วหมอหนุ่มครับผม ครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็ทุกคนก็เข้าใจนะครับว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎ ไปตามกฎแห่งกรรมดีกว่านะไปตามกฎระเบียบของ กระทรวง หรือไปตามกฎระเบียบของรัฐบาลนะครับที่ต้องวางมาตรการแต่ว่าเราเข้าใจนะครับแต่ว่า กฎแห่งธรรมชาติ น่าจะ อารุ่มอร่วยกันนะหมอหนุ่มพูดแบบว่ากฎธรรมชาติดีกว่าเนาะ อย่าว่ากฎตามกฎหมายดีกว่าเนาะกฎธรรมชาติก็ต้องมีแบบครึ่งครึ่งกลางมั้งเนาะ ก็เห็นใจประชาชนก็ต้องหาเงินมา เลี้ยงครอบครัวแล้วก็หาเงินมาเพื่อจะหาเงินค่าเทอมค่าชุดนักเรียนค่ากินให้กับเด็กๆนะครับแต่เขาก็เสียภาษีนะเพราะว่าเขาซื้อของมาจากแมคโครว่าจะเป็น โลตัสหรือจะเป็น บิ๊กซีต่างๆนะมันก็เสียภาษีอยู่แล้วเนาะเขาช่วยอุดหนุนให้รายได้กับประเทศนะครับน่าจะเห็นใจกันบ้างนะครับ ครับผมคุณสมพิษนะครับขอแนะนำและขออนุญาตก่อนวางท่อทำตามคำแนะนำอย่าไปเล่นกับเขาไม่หาประเด็นใหม่มานะครับหมอหนุ่มครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เข้าดูมาช่องหมอหนุ่มนะบรรยากาศตอน เช้าๆนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นมานะครับว่า คนที่เข้ามา แจ้งความนู่นนี่นั่นน่าจะมีความคิดหน่อยนะครับว่าเขาต้องหาเลี้ยงลูกหลานนู่นนี่นั่นนะถ้าเป็นลูกคุณหลานคุณไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีค่าเทอมเนี่ยคุณจะคิดยังไงครับคุณก็ไม่สามารถอ่าน เขียน ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกอไก่ของอคู่ถ้าคุณไม่มีได้ไปโรงเรียนคุณก็แค่พูดภาษาไทยแต่ไม่สามารถพูด อ๋อเรียบร้อยแล้วครับครับ ได้ครับครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวก็เอาเลี้ยงโจ๊กหนึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับ
เสือพาไปอุตส่าห์พูด
ครับขอบพระคุณนะครับ
อุตส่าห์ส่งคอมเมนต์มาทำไมไม่เห็นพูดคุยทักทายกันเลยนะครับ สวัสดีคุณพรพันนีนะครับผมเสือบอกลงกินกินเยอะๆนะนอนหลับให้มากๆคุณระวี2502ดูโฆษณาจ้าน้องเสือขอบคุณนะครับ คุณอนงนะฮะสวัสดีนะครับ คุณคนหล่อนะฮะหมอรับประกันนะอย่าคิดมากนะคุณ FC นะฮะขอบคุณนะครับ
ก็โอเคแล้วลูก
คุณรวยๆนะฮะ
อะไรเราก็ได้โชว์ให้เขาแล้ว
ขอบคุณนะครับ คุณจุฑาพรนะครับผมนะกับข้าวนะไม่ดูหรอกอย่าไปหวังนะฮะ คุณแสงเรียนนะ morning นะครับคุณธันวาทำบุญทำไปแล้วให้ช่างจบครับผมนะฮะ
ไม่เอามาตั้งหลายแพ็คหมดแล้วลูก
คุณที่อยู่ญี่ปุ่นชื่ออะไรนะฮะ FC ลุงพลป้าแตนที่อยู่ญี่ปุ่นเนาะคุณมินามินะฮะ
สามแพ็คหมดเกลี้ยงเลย
คุณมินามินะฮะสวัสดีนะครับ
ไฟนี่ช่างไฟที่ย้ายแอร์ยังไม่มาเลย
คุณคนหล่อนะฮะสวัสดีนะครับ คุณวิพานีสวัสดีนะครับ คุณรวยรวย Channel นะผมนะสวัสดีนะครับ คุณ ABC คุณพันนีนะครับผมหนึ่งเดียวในประเทศผิดทุกเรื่องสู้ๆนะเสือเราเอาใจช่วยครับผมขอบคุณครับ คุณกดนะฮะเอาเงินไปซื้ออาหารมาดีกว่า ไม่เป็นไรเนาะมันผ่านไปแล้วนะผมนะมันผ่านไปแล้วนะขอบคุณคุณกดนะครับผม น้องโอ๊ต morning ครับนะฮะสวัสดีน้องโอ๊ตนะฮะจากเชียงใหม่นะครับ เปิดช่องหรือยังน้องโอ๊ตนะครับ คุณคนหล่อนะสวัสดีนะครับ คุณนิติลูกมัจจราชนะหยุดพูดถึงเรื่องนี้นะใช่เนาะข้ามไปดีกว่า
เดี๋ยวหมอหนุ่มไปหา สายไฟยาวๆให้แม่มาต่อยก่อนเนาะเพราะว่า
คุณหนุ่มทุ่งสว่างสวัสดียามเช้านะครับผม
แม่มาต่อยต้องหาเงินนะวันนี้นะครับเพราะว่าต้องเสียน้ำร้อนนู่นนี่นั่นนะครับมีอะไรช่วยก็ช่วยกันได้นะครับเอาผม
คุณกาหลงนะเสือวีออส Channel ได้เบอร์ป้าคำใสหรือยัง
ค่ะ
วีออ
แป๊บนึงครับ
ขอบคุณค่ะพี่
สเอาเบอร์ป้าคำใสเหรอ เบอร์ป้าคำใสเบอร์อะไรนะ
เบอร์แม่คำใสเหรอ หนูมีอยู่นะไหนเนาะโทรศัพท์นะ
มีอยู่บ่ สวัสดีคุณเลดี้เลดี้นะครับผมนะครับสวัสดีครับพี่เสือจากคุณคนหล่อนะครับผมคุณบุษรานะสวัสดีนะครับเงินร่วมทำบุญใช่ครับผมนกว่าอาจจะมีการใช้คำพูดผิดเนาะนะฮะ
คุณพันธิสาสวัสดีลุงจิมม
คุณ Hello my friend สวัสดีนะครับนะฮะ
ี่
กินโจ๊กอยู่
เมื่อ
ลุงจิมมี่กินโจ๊กอยู่นะคะ
กี้พี่เสือเห็นข้อความใครที่บอกว่าสวัสดีคุณมุดานะ คุณมุดาเข้ามาเหรอฮะต้องขออภัยคุณมุดานะครับ เมื่อคืนก็เข้าไปทักทายนะในช่องคุณมุดานะครับผม
มันเขาอยู่แม่แต่ว่ามัน
เมื่อคืน
คือจะมันหลวมบ่
ก็เข้าไปหลายช่องมากช่องพิเศษช่องคุณมุดานะช่อง
เมื่อคืนเจ้าก็คือประสาทไว้ยาย
กลางคืนมานะชาร์จเลยเบ๊ะ
น้องนุ้ยนะครับ
อืมเจ้าสินอนเจ้าเสียบเสียบเสียบเลย
โทรศัพท์เรานะเราต้องชาร์จตอนกลางคืนไว้
ช่องใครอีกช่องยายรองเมื่อคืนไปโอ้ไปหลายช่องมากเมื่อคืนพี่เสือไป
เราจะนอนนี่ชาร์จเลย
ป่วนนะฮะส่งคอมเมนต์ไปป่วนหลายๆช่อง สร้างสีสันให้มีความสุขสนุกสนานนะครับคุณยุพินสวัสดีนะครับคุณอุไรสวัสดีครับ
มาต่อยเอาโจ๊กไข่ถ้วยนี้น่ะ อืม
คุณสุวรรณีสวัสดีนะครับผมนะฮะ
มาถอดฝามาด้วยเรื่องของโคคืนน่ะ
ตัวนี้ล่างอันไว้ล่าง
พี่เสือหาข้อความของคุณมุดาไม่เจอนะขออภัยคุณมุดาที่เข้ามาแล้วพี่เสือไม่ได้อ่านนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้นับเด้อ ไม่ถอดฝามานะเนาะพี่จิมมี่
ต้องขออภัยนะครับผม ผ่านมาแล้วก็เลยผ่านไปอย่าใส่ใจสวัสดีคุณคนหล่อนะขอบคุณนะครับคุณเขมจิรัตน์สวัสดีครับคุณพรทิพย์นะฮะ
ห่วงฝาอันนี้นับฝา เอา ฮะ
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดฮะ
มันเสียบรูได้ก่อน
คุณสายทองนะผมนะคุณสายทองอ่านผิดขออภัยนะเขาชื่อสายทองชื่อของเพื่อนพี่เสือนะ
อะไรนะ ของตาทองเหมาะ
ตัวนั้นแหละแม่
สวัสดีจ้า
นับเอา
เอามา
เสือนะ
มัน
ตัวนั้นแหละ
ตอนเช้าที่กกอกตี 2ที่ฮอลแลนด์นะ
เสียบตรงนี้กันได้ไหมอยากรู้จะฟังมันหาละเอียดเป็นสามอันนั้น
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ตัวนี้ก็ได้เลย
ขออภัยคุณมุดาที่เข้ามาแล้วพี่เสือไม่ได้อ่านนะครับก็อีกหลายๆท่านนะ
เออ สองบอก
แบตเตอรี่แต่ว่ามัน
ไหนปลั๊กเมื่อกี้ปลั๊กใครวะ
คุณนนน้องนะสาธุคุณราวีนะก็ดูโฆษณา
หนูไปเอามาปลั๊กใคร
ขอบคุณครับ
ยางละสอง
คุณสุพรรณิการนะ
นี่แหละเขา
ฝากชมพู่ USA ด้วยนะคะแอเสือขอบคุณมากค่ะนะ
ปลั๊กสี ที่ พี่เสียบไปไปเอานะไปหน้าบ้านพี่หนูนานะไป
ฝากทุกท่าน 110 ท่านนะที่รับชมพี่เสืออยู่ตอนนี้นะครับ
มันแบน
นะฮะ
ต้องแบนๆใช่ไหม
กระโดดไปกดติดตามช่องชมพู่ USA นะ CHOMPU แล้วก็ USA นะ
เดี๋ยวให้พ่อมาต่อยไปเอาก่อน หน้าบ้านพี่หนูนานะเสียบของพี่หมอนุ่มก่อน ถึงบ้านพี่หนูนาไหมอันเนี้ย
CHOM U PU แล้วก็ USA ชมพู่ USA นะครับ
ลากไปถึงพี่หนูนาเลย
เอาช่างมาก็เข้าไป
ชมพู่ USA นะฝากทั้ง110ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้
เท่าไหร่แพง
กระโดดไปกด ติดตามนะให้กำลังใจกับช่อง
ประมาณ 500
YouTube ใหม่นะครับ
นี่เหรอ
500 600
ที่เป็น FC ลุงพลป้าแตน
หรือว่าถ้า
ให้ด้วยนะครับ
ไฟมาหนูจะ
ค่อยกระโดดมาหาพี่เสือใหม่นะครับ
สายสีขาวอ่ะ
ได้สีขาว
งาม
ครับ
เดินสายไฟมาเลยอ่ะ
ถูกกว่า
คุณพันนี้ใครป่วยปีบอกว่าเสือ
ไม่ใช้ในบ้านมันไม่ได้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็
เพราะว่าในบ้านเราแค่ต่อพัดลมไป
ในบ้าน
ขอบคุณที่เขาเข้ามาช่วยดูโฆษณาให้เราเนาะที่สำคัญ
ค่ะ
เชื่อมาจากผู้หญิง
คือ
ของพี่
แม่ใช่ไหม
เราถือว่าถ้าเราสามารถ
หนูนา
อันนี้ผมไว้สำหรับงานใหญ่
พูดนะชี้นำนำเสนอหรือชี้แนะ
มันจะไม่ร้อนเนาะพี่เนาะ
สิ่งที่เขาไม่รู้สิ่งที่เขายังใจมืดบอดอยู่
มันไม่ร้อน บางทีปั่นเปิดมันไม่ร้อน
เราก็จะได้บุญนะ
วันนี้จะเอาไอ้นั้นเข้าบ้านเด้อเข้ามุกเด้อ
ไปไหนพี่
ขอบคุณไอ้เสือมากมากเลยนะยินดีรับใช้นะครับคุณสุภานิการนะ
นิก มันคันมันคัน
พี่เสือได้ทานไอศครีม
แม่แต่อยู่มานะมาต่อย
ทานทุกอย่างแล้ว
คนแล้วมาต่อย
ดีนะครับ
ไป
จากช่องนะชมพู่ USA
เอา
สาย
เลี้ยงหลายครั้งแล้ว
สายไฟ
เสียบวนมัน
นะขอบคุณมากๆเลยนะ
มาให้แม่มาต่อยก่อนนะเพราะว่าเขาไม่มีสายไฟนะหมอหนุ่มก็เอาสายไฟจากที่บ้านมาให้ก่อนนะครับ
อย่าลืม
บอกว่า
ครับผม
แว่นตานะคะ
ช่วยแกะหน่อยค่ะคุณลินดาผมเปิดให้
คุณสมพิษครับเขาแนะนำนะครับ คุณพันธิสานะครับสวัสดี
อย่ามันหล่น
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็ดยายไม่ได้ย้ายค่ะ
ครับตอนเช้านะครับหมอหนุ่มสวัสดีครับ
ต่อยแม่รู้สึก
ยังอยู่ที่เดิมนะ